ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแป๊ะจั๊วตลาดเก่าคลองเจ็ดครับผม ก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นะครับ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์เรียบง่ายสบายๆนั่งทานรับลมรับบรรยากาศครับผม เมนูเด็ดๆที่มีในร้านเนี่ยครับก็จะมีหลายเมนูเลย ที่เด็ดสุดก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับผม แล้วก็เป็นเย็นตาโฟเป็นต้มยำครับ เรียกได้ว่าสายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยจะต้องมาลองร้านนี้ให้ได้ครับผม เราก็มาชมบรรยากาศของร้านกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นภายนอกร้านครับ ก็จะเห็นว่าตั้งอยู่ริมคลองครับ ร้านไม่ใหญ่มากครับ ก็ รับลมชิลๆครับผม อันนี้เป็นภายในนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ สวยงาม ริมคลองสบายๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่เด็ดมากๆของร้านนี้เลยครับ คือน้ำลำไยครับผม เขาทำเองครับ อร่อยแน่นอน รับประกันเลยครับผม นอกนอกจากนี้นะครับ ยังมีเมนูน้ำแข็งใสครับผม คือร้านนี้เนี่ยให้เครื่องไม่กักเลยครับ ให้เยอะมากๆ อร่อยด้วยครับ ถึงจะเห็นร้านเล็กๆอย่างนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับผม มีลูกค้าเข้าตลอดเวลาเลยครับผม ผมนั่งสังเกตการมาประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเต็มร้านแทบจะตลอดเลยครับ ขอแนะนำอีกรอบครับ น้ำลำไยที่นี่เด็ดจริง ต้องไปลองให้ได้ครับผม สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของอาหาร ในร้านกันสักหน่อยนะครับผม เพื่อจะให้น้ำย่อยของเราเนี่ยทำงาน <laughs> กันมากขึ้นกว่านี้นะครับผม อืม อยากกินเลย สำหรับการเดินทางไปนะครับผมถ้าไปจากมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือออกไปทางเส้นรังสิตนครนายกครับผมแล้วก็ตรงไปทางคลองอ่าคลองเจ็ดนะครับแล้วก็ไปเลี้ยวเลี้ยวขวาครับผมทางอ่าตรงไฟแดงคลองเจ็ดครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงเรียนธัญวิทยาครับ ตรงไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรครับผมจะอยู่ร้านจะอยู่เยื้องๆกับทางเข้าไปเทศบาลตำบลธัญบุรีครับ สำหรับ ร้านนี้นะครับเปิดทุกวันครับผมสามารถไปได้ทุกวันเลย ใครที่ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมเช็คอินนะครับแป๊ะจั๊วก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเก่าคลองเจ็ดด้วยนะครับผม ราคาเริ่มต้นของอ่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทครับผมคือสามารถเบิ้ลสามเบิ้ลสี่ได้แบบว่าสบายกระเป๋าเลย อร่อยด้วยคุ้มด้วยไม่ไปไม่ได้แล้วครับผม ส่วนถ้าอาจารย์อยากไปยังไงนะครับ ผมขอเก็บค่านายหน้าห้าคะแนนนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ